อืม จะเล่นตัวแฝงก็ไม่ได้เป็นตัวแฝงแฮะ ตามเมื่อกี้ก็ไปเป็นนายอำเภอ ลองอีกสักตาก็แล้วกัน
ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครเปิดไมค์ไหม
ลูกเรืออีกแล้ว วิดว้าไปดิ อะไรวะปลาหมึกแพลงก์ตอน โยกไปโยกมาก่อน โอ้
แดงกับเขียวอ่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปด่ามันก็ได้คือแดงอ่ะไม่มีโจ๊กอยู่แล้วไอ้แดงกับไอ้เขียวอ่ะคือไอ้เขียวผมเห็นสีแวบๆเห็นเท้ามันมันปาดต่อหน้าผมผมเป็นหมอนะ ปาดต่อหน้าปุ๊บเห็นเท้ามันแวบๆนะถ้าเป็นสีเขียวเลยอ่ะ สองสีเนี้ยไปเลย เอาสองสีเนี้ยไปเลยไม่ต้องพูดอะ
เองโบยเองเปล่า ผมยังเดินอยู่หน้าห้องไฟอยู่เลยนะ แก้ไฟอยู่นะ
อยู่ห้องพยาบาลอยู่ห้องพยาบาล
เมื่อกี้ สีฟ้า เขาเป็นหมอไม่ใช่สีน้ำตาล เอ็งอย่ามั่วดิสีน้ำตาลทุกคนหมดสีน้ำตาล ไอ้ฟ้ามันเป็นหมอเฟ้ยเอ็งไม่ใช่หมอหมอมีได้แค่คนเดียว
เมื่อกี้ผมมุดท่อนะครับ ผมเป็นวิศวะมุดท่ออยู่ที่ห้องพยาบาลนะกำลังขึ้นมาแล้วก็แบบมีคนเต็มเลยอ่ะนะ เออ แล้วก็มีมีทางขวามีศพด้วยไม่รู้หมอลากเข้ามาหรือยังไงหรือว่าถูกฆ่าตรงนั้นนะแล้วสีแดงก็รายรายงานออกไปนะเออแล้วงงว่าทำไมหมอไม่ทุบสักทีอ่ะ
ตาลหมอ บอกว่าน้ำตาลหมอเนี่ยไอ้ข่าวอะไรของมันอะ เออเอาแดงไปถ้าแดงไม่ใช่ถ้าแดงใช่ก็เขียว ถ้าแดงไม่ใช่ก็เอาน้ำตาลแค่นั้นแหละเออมันก็โจ๊กก็ไม่มีเนี่ย เป็นลุงตู่ครับผมจะเก็บสิทธิ์นะ
ผมหมอบ้าอะไรเนี่ยผมผมเป็นช่างประปาไอ้สีน้ำตาลน่ะเป็นหมอ
ฮะนี่ยังมาด่าคนอื่นอีกเองนั่นแหละเป็นหมู เองนั้น
โอ้โห ไม่มีการเคลื่อนไหวในบัญชีครับตอนนี้ ไม่มีใครโดนทีออก เหมือนลูกเรือกำลังปั่นป่วนและสับสน ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล เราจะทำยังไงต่อไปเราต้องเริ่มแผนการ มุดท่อ แล้วก็ skill ซ่อมนี่ก็ต้องเก็บเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นในช่วงท้ายเกมที่ฆาตกรมันปั่นป่วนนะ อุ้ย อะไรอะไร อะไร แอบอยู่ในท่อ อะไรน้ำตาลเป็นอะไรอีกแล้ว
เอ๊ะ งั้นก็ผมออกครับผมไม่มีอะไรจะพูดอะเอาผมบอกไม่เชื่อใจ ขนาดกูดึงไปขนาดนั้นมึงยังคิดว่ากูเป็นไม่ใช่หมออีก โอ้โหใครลากไปนะห้องพยาบาลกูถามหน่อยดี มันมีสับปะเหร่อ เอาผมออกก็ได้ครับผมให้ชนะเลยยอมอ่ะลูกเรือกูคุณควายอ่ะพูดจริงๆ
หาคุณเป็นอะไรเนี่ยผมไม่ใช่หมอ สีน้ำตาลน่ะเป็นหมอสีน้ำตาลเขาลากศพมาที่โรงพยาบาล
เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยตามเมื่อกี้เนี้ยทำไมไม่สามัคคีกันล่ะครับแล้วไป มีไปโหวตสีน้ำตาลทำไมอ่ะไอ้ที่คนโหวตอ่ะคือสีแดง นะเกมนี้มันไม่ได้มีโจ๊กเกอร์ด้วย สีแดงนะอาจจะโหวตศพเพื่อทำลายหลักฐานไงเพื่อไม่ให้หมอชุบเออแล้วก็หมอเนี่ยจริงๆไม่ต้องลากถึงตรงนั้นก็ได้แค่เข้าประตูห้องพยาบาลมันก็ชุบได้แล้วนะครับ
เออโหวตแดงก่อนพวกนี้จะข้ามกันทำไมแล้วจะไปโหวตน้ำตาลทำไมเนี่ย เออน้ำตาลเขาว่าเป็นหมอเนี่ยไอ้มิ้นก็บอกอยู่ว่าหมอ เออโหวตแดงไปถ้าแดงใช่ก็เอาเขียวแค่นั้นแหละ แล้วแต่แดงไม่โหวตเนี่ย
นั่นผู้บริสุทธิ์งามไส้ถ้ากดโหวตศพทำไม งามแล้วทำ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  ตัวแฝงจะได้รับชัยชนะไปหรือนี่ อ่าโดดท่อ เราจะเฮ้ยทำ quest ทำ quest สักหน่อย เดี๋ยวแต้มมันจะไม่ขึ้นโอ้ โอ้โหกูไม่ต้องเล่นกันนะ น่าจะเป็นเกมคัดคนนะนะ
ตอนนี้เราว่าทั้งมินทั้งน้ำตาลมาเป็นฆาตกรแล้ว
ไม่ได้เห็นกับตาว่าน้ำตาลเลื่อนศพซะด้วย
เออเห็นว่าแดงนะแดงไม่ใช่ก็น้ำตาลให้มันแหละ เออ
คือว่าถ้าเรือจะโหวตอย่างเงี้ย ก็น่าจะไล่ออกไม่ใช่เหรอแต่เราเป็นหมอเราไปดึงมาสีไม่เห็นเหรอ หลายสีอ่ะ ถ้าเรามันพูดไม่ได้ก็มันก็แล้วแต่อะ ถ้าลูกเรือมันก็ไม่ต้องไม่ต้องไปโหวตนี่ใช่ปะล่ะผมเป็นหมอจริงๆไม่เป็นไรอ่ะเกียจไปเถียงอ่ะ ผมเป็นหมอจริงๆอ่ะ ผมออกก็ได้ครับ
ก็ผมบอกแล้วไงสีน้ำตาลเป็นหมอ
บอกเขาไป
โอ้ยคุณช่วยน้ำตาลขนาดเนี่ยคุณไม่พ้นจากฆาตกรหรอก
ผมโหวต ไม่ใช่ผมผมเอาขาวไปเลยนะเอามิ้นท์อยู่เอาขาวไปเลยถ้าไม่ใช่ผมอ่ะ
ตาลกับฟ้ามินอ่ะมันเป็นฆาตกรด้วยกันสองคน
ผมว่าเป็นวิศวะมุดท่อไงแล้วคุณสีฟ้าน่ะเป็นประปาจริงป่ะ ผมไม่เห็นคุณระเบิดท่อเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวคอยดูนะ
ผมไม่เห็นคุณมุดท่อเลยผมก็ระเบิดไม่ได้
เดี๋ยวคอยดูนะกดปุ่มตานี้เสร็จเดี๋ยวเราก็
ไม่สามัคคีกันวะเฮ้ย เอ้ย ไอตอนที่น้ำตาลลากศพก็ดันเห็นไม่ชัดอีก มุดท่อมาแล้วมันแบบมันมืดๆอยู่ เลยแบบไม่แน่ใจว่าน้ำตาลจะเป็นหมอจริงเปล่า เพราะว่าหมอจริงมันชุบตั้งแต่ปากทางเข้าได้อยู่แล้วนะ เอาไงดีวะ ช่างประปาจริงปะเนี่ย ถ้าเกิดมุดลงไปแล้ว แล้วรีบออกดีกว่า เดี๋ยวเกิดประปาหย่อนลงไปตอนเราอยู่ในท่อเราจะดองเอา ไม่ต้องมากดไหนหย่อนดิ หย่อนเลยเพื่อน แสดงตัวตนออกมา ไม่ต้องเล่นกันแล้ววันนี้
เอาสีน้ำเงินไปน้ำเงินแฟดแบงค์ ไอ้เหี้ยอยู่แค่สองคนมึงจะปาทำไมเนี่ยดีนะมีปุ่มกดโหวตเนี่ย ปุ่มกดโต๊ะด่วนเนี่ย เอาเงินไป ถ้าน้ำเงินไม่ใช่ก็โหวตผมต่อได้เลย
ตามนั้นอ่ะ
ผมจะโชว์แล้วทำไมชมพูไม่มุดให้นานๆผมจะ
ไม่หลบออกมาก็ตายดิวะปะโถ
อืม พวกเองยังไม่หมดน้ำตาลกับฟ้ามิ้นอีกเหรอ
สีส้มเขาบอกว่าถูกสีน้ำเงินปาระเบิดแฟลชใส่แล้วไง สีน้ำเงินเป็นแฟลชแบง คืออันนี้เรารู้ตัวฆาตกรอยู่แล้ว น่าจะ move on ออกจากสีฟ้ากับสีน้ำตาลได้แล้วนะ
เงินน้ำ ช่วยกันโหวตหน่อยเยี่ยม
เดี๋ยวนะ
แล้วสีชมพูก็
ตอนนี้มีนักวางเพลิงสองคน สีส้มเป็นนักวางเพลิงบอกว่าโบยสีน้ำเงินจังเลย อาจจะเป็นคนสุดท้ายที่ไม่ได้ล่าน้ำมัน
ไม่ไม่ผมเอาผมเก็บสิทธิ์เนี่ยให้ผมโหวตคุณไม่
มีพิรุธแอบหลุดหัวเราะด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยสีชมพูเองมั่วไปทั่วเลยอ่ะ
กูว่าอะไร
คนอื่นนู่นนี่นั่นหมดเลยอ่ะ
บ่อยๆ <coughs> เฮียแล้วไง ถ้าน้ำเงินเป็นคนสุดท้ายที่นักวางเพลิงมันยังไม่ได้ราดน้ำมันนี่คือจบไฟลุกท่วมไหมนะ สีส้มมันพยายามโบ้ย มันอาจจะ อืมโอเค legendary ไปสองคน ผมอยู่ให้มันโยนระเบิดใส่เว้ย เอาไงดีวะ จะสแกนให้จบเลยดีไหมนะ เก็บสแกนไว้โชว์ดีกว่า ทำ quest สักหน่อย ตัดไฟแล้วก็มองไม่เห็นดีวะ อืมเขาดูกล้องอยู่ให้เราเห็นหน่อยอะสแกนนะเพื่อนเห็นนะเพื่อน
ทุกคนฟ้ามินร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลย ศพอยู่ใกล้มันสุด ตอนมีคนไปเปิดไฟมันอยู่ตรงศพเลย ฟ้ามินร้อยเปอร์เซ็นต์สองพันเปอร์เซ็นต์สองล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ขอถามอะไรหน่อยรปภครับ ใครเป็นรปภครับรปภยังอยู่ไหมครับ แบบจะหารปภครับผมรปภอยู่ไหน
มินไป นี่เนี่ยแล้วแต่เพื่อนเลย
มิ้นเขารอหมอเขารู้ว่าผมเป็นหมอไงผมเป็นหมอเอาขาวไปถ้าขาวไม่ใช่มันก็น่าจะเป็นบางเพลิงอ่ะ ขาวไม่ใช่เขาเขียวเท่านั้นแหละสองสีเนี่ยเราตบไปเลย
เออถ้าคุณไม่เชื่อผมก็ได้นะผมมีสแกนนะผม
เอองั้นเราข่าวไป
คือสีม่วงจะถามว่ารปภมีชีวิตอยู่เหรอ สีชมพูสีชมพูพูดผิด สีชมพูจะถามว่ารปภมีชีวิตอยู่เหรอ ใช่ไหม
โดนที่อยู่ในห้องพยาบาลเมื่อกี้มันสว่างขึ้นมา
เรา เอง
อยากรู้ว่ารปภเห็นอะไรบ้างแค่นั้นแหละนายเห็นหรือเปล่าอะไรเป็นรปภเหรอ
ในห้องพยาบาลใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมห้องพยาบาลปะ
เห็นอะไรบ้างล่ะในห้องพยาบาลอ่ะ อ้าวหมดเวลาซะก่อนจะจับพิรุธสักหน่อยเนาะแต่โดนโหวตออกละไม่ทันละ ไอ้ งามไส้ เฮ้ย ท่อมันโดนปิดไปเหรอ ลงไม่ได้เลย ตัวแฝงที่เหลืออยู่ก็ค่อนข้างโชว์น่าจะเป็นสีเขียวละ อ้าวไฟดับงั้นก็แก้เลยมับเพื่อนใครสักคนเรียกประชุมเลยเพื่อน <coughs>
เอาเขียวไปเลยเอาไป
เอาล่ะผมใช้ skill วิศวะตัดเกมฆาตกรแล้วเรียบร้อย
โหวตโซแล้วนะ ตอนโหวตน้ำเงินอ่ะ
แค่นั้นนะเพื่อน
ทำไมต้องโหวตผมเลยอะ ผมอยู่ข้างล่าง ทำแต่ quest ทำคนเดียวด้วยนะ
ผมไม่ทำอ่ะผมจะโหวตครับผมเป็นลุงตู่อ่ะไป
ถ้าเกิดไม่ใช่เขียวนะถ้าเกิดไม่ใช่เขียว
เอานายกตู่ใช้ skill อัดสีเขียวไปรัวๆทีที่ก่อนที่จะตายก่อนที่จะได้ใช้อ่ะนะ
ผมจัดใส่น้ำเงินแล้ว
เอางามไส้
เออมีสองติดเดี๋ยวผมโซไม่
<laughs> เกมนี้ปั่นๆมั่วๆไป มั่วๆเมี่ยๆแต่ก็ ยังชนะได้เว้ย เกมนี้ก็ปั่นๆขำๆกันไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามรับชมกันครับ